ครับ
<laughs> เอามากันที่นาฬิกาของน้องแบมแบมที่เคยเป็นประเด็นนะ
โอ้โห
เรือนหนึ่งแค่เท่าไหร่นะ
10 กว่าล้านป่ะ
20 กว่า
แต่เขาลดให้ไงตอนนั้นน่ะ
เอาราคาเต็มสิ
24ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ 29เลยเหรอ
29 มั้ง ใช่รู้สึกว่าจะ 29 นะคะ
โอ้
เขาบอกว่า <laughs> มันมีประโยคเด็ดอยู่
ที่เขาไปออกรายการ
คือ
The Driver ป่ะ
ใช่ คือเหมือนแบบว่าก็จะต้องซื้ออะไรเป็นที่ระลึกเนอะแต่ถ้าซื้อตึกอ่ะมันยาก
อืมอืม
ก็เลยซื้อนาฬิกาที่ราคาเท่าตึกเลยละกัน
อืม เลิศ
รวยจริงค่ะ
อ่ะไปดูกันดีกว่า
ก่อนหน้านี้ก็มาสร้างความสุขและความประทับใจมากมายให้กับเหล่าอากาเซ่ไทยในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาสำหรับแบมแบมกันต์พิมุกต์ ภูวกุลหรือแบมแบม GOT7 ล่าสุดหนุ่มแบมแบมถูกเชิญให้มาออกรายการ The Driver พร้อมพูดคุยในทุกเรื่อง บางช่วงบางตอนก็พูดถึงเรื่องนาฬิกา เจ้าตัวเนี่ยเผยว่าโดนแซวเรื่องนาฬิกาเยอะมาก คือผมชอบนาฬิกาอยู่แล้ว เป็นประเพณีส่วนตัวของผมคนเดียวที่จะซื้อนาฬิกาเวลาที่มีเรื่องที่ดีกับชีวิตเป็นรางวัล แต่ละเรือนก็จะมีความหมายต่างกัน มี story ต่างกัน ผมไม่ชอบรถก็ไม่ซื้อรถ แล้วเรื่องตึกพอผมเป็นต่างชาติจะซื้อตึกที่เกาหลีทีนึง มันก็จะมีค่าดูแลตึกในแต่ละเดือนแล้วก็ค่าภาษี ก็เลยไม่ซื้อตึก ซื้อนาฬิกาที่มันราคาเท่าตึกแทน นอกจากนี้หนุ่มแบมแบมยังให้เหตุผลในการซื้อนาฬิการาคาเท่าตึกว่ามันราคาขึ้นตลอด ตนเองก็คิดว่าซื้อเพื่อคนรุ่นหลัง เพราะนาฬิการุ่น limited จะไม่ทำขึ้นมาอีกแล้ว พวกเราก็ซื้อเนาะแต่ขายกินหมดแล้ว
อืม อ่ะช่วงนี้นาฬิกามันขึ้นไง
ค่ะ
ก็มีอะไรก็
เนาะก็แปลมาเป็นสมบัติได้นะคะ จริงๆ เอาจริงๆ น้องแบมแบมเขาคิดถูกไง
อืม ใช่
เก็บเงินสดไว้เจอเงินเฟ้อเข้าไป โอ้โห
โหไม่ไหวหรอกเราก็เลยไปลงทุน
แล้วก็เลยขาดทุนเยอะกว่าเดิม <laughs> เยอะกว่าเงินเฟ้อ พักก่อน